ตอนนี้จัดของหนักครับ ของใหญ่ อันนี้คือค่ามาตรฐานที่ตั้งไว้นะครับผมเดี๋ยวมาวัดตรงนี้กัน ว่าเหล็กมันได้ step มาตรฐานไหม ตามมา ดูเลยครับ อันนี้พอดีเป๊ะนะครับเหล็กซี ยังไงครับ ต่อไปลอยละ
หืม
เห็นไหม ลอยหนักเลย นะครับ อันนี้
เอากำ
โอ้โห เดี๋ยวเรามาแก้ไขกัน
โอเคครับ
ไปรูให้อยู่ในสภาพเดิม
อ่าเปียะ
นี่เป็น Dynamic Go Tour Issue 120 x 100 ครับ
เพราะอะไรพี่เคถึงแนะนำก้านนี้ครับ
ตัวก้านตัวนี้จะให้ balance ได้ดีกว่ากับในเรื่องของ speed ของเนี่ย นะครับ เพราะว่าในเรื่องของ club head speed ในความเร็ว แล้วก็มุมเข้าปะทะนะฮะก้านมีความนิ่งกว่า ก้านที่มีในเรื่องของ kick point ที่ต่างกัน ครับ แล้วก็เตรียม ferrule ครับ ferrule ที่เรา save ไว้เมื่อกี้นะครับ เข้าไปในสภาพที่เหมือนเดิม คอมันลึกไม่เท่ากันครับ เดี๋ยวเราอาจจะมีการเคลียร์ข้างใน ก็เลยต้องชั่งก็ดูก่อนว่าใบมันน้ำหนักมันไล่กันหรือเปล่า ถ้าเคลียร์ไม่ได้เราก็ต้องทำแบบอื่นแทน แต่ถ้าเคลียร์ได้ เดี๋ยวเรามาไล่กัน ด้วยน้ำหนักของเหล็กตอนนี้มันน้ำหนักมันไม่ไล่กัน เหล็กพวกนี้2 กรัมเท่ากับ1 swing weight เมื่อไหร่ที่เราไล่ step แล้วนะครับ swing weight มันจะกระโดดก็ต้องมีการ set balance ขึ้นมาใหม่ นะครับ แต่ด้วยบางตัวเนาะคอมันลึกไปไม่เท่ากัน ผมอาจจะมีการเคลียร์ ให้มันลึกเท่ากัน นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาไล่ step ใหม่ แล้วก็ไล่ swing weight ให้ใหม่ หลังจากเมื่อกี้ที่น้ำหนักหัวมันเกินนะครับจากเหล็ก7ตอนนี้เราเคลียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วเราต้องการที่266นะครับ เรามาดูกันว่าตอนนี้มันเหลือเท่าไหร่ นะฮะตอนนี้266เป๊ะเลยนะ
266เป๊ะ
ครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็ไปประกอบแล้วก็ ไล่ swing weight กัน
ปักปัก มา ไปคือการวัดตัวนะครับ โดยช่างแคมป์ครับพี่แคมป์
สวัสดีครับ ครับหลังจากที่เราวัดตัวเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ตัวเลขออกมา
ตัวเลขนี้เป็นเฉพาะผมเลย
ใช่
ไม่เหมือนใครใครไม่เหมือนเรา
เป็นที่ตัวเราเองใช่
โอเคครับ
แขนเรายาวไม่เท่ากัน
โอเค
เรียบร้อยครับลอง test ดูครับ
อันนี้ เหล็ก7นะครับ ใส่ก้านแล้ว นี่นะฮะ ครับ ไปไหนต่อครับพี่
ไป recheck ด้วย TrackMan 4ครับ
TrackMan 4นะครับโอ้โหไปครับ
standard เลยนะ21
ครับ
ตีทับเส้นแล้วมันจะตรงไปไหนก็ นะแต่ถ้าบางคนเล่น swing weight เขาจะรู้สึกว่ามันหนัก swing weight
ฮะ
แต่อันนี้ total balance มันจะไม่รู้สึกว่ามันหนัก swing weight มันตัวเลขมันเยอะ
ครับ
แต่ feel มัน balance ลูกดีก็นิ่งเลยนะ
ครับ โอ้นี่ชอบมาก นุ่มมากเลย
ก็เอาเล็งป้าย100 220
ไหนๆก็ไหนๆละ เปลี่ยนก้านเลยแล้วกัน ก้านเวจนะครับ
เดี๋ยวนู้นแต่นั่นนะ True issue
spinner โอเคครับ นะครับพรุ่งนี้มารับของรับไม้ฝากเคกอล์ฟนะครับ พี่แคมป์ดูแลครับโอเคครับผมครับ
สวัสดีครับผม วันนี้ก็เป็นตามที่รอคอยนะครับ
ไม้ผมเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
พร้อมตีไหมพี่
พร้อมเลยครับ ไม่ต้องรอเลย
โอเค
warm ปุ๊บใส่เลย
sm10 ครับ ใส่ก้านเมื่อคืน เราประกอบร่างเรียบร้อย เดี๋ยวไปลองกัน
เราไปลองกันได้เลยครับ
โอเค ลูกแรกเบาๆก่อน สัก5บอล ไม่น่าเชื่อเป็นก้านที่แข็งกว่าก้านเดิมพี่
ไม่ต้อง warm แล้วมั้งพี่ว่าตีอย่างนี้ก็โอเคแล้วนะ
นุ่มมากเลย
line up นิดหน่อย
ตัดลงนิดนึงโอเคครับ
โอเค อันนี้มีการปรับไปแล้ว1องศา
ให้แฟลตลงนะครับ
แฟลตลง1องศา มัน solid กว่า
ครับ
รอบแรกเนาะอันแรกมัน upright ไปนิดนึง
รู้สึก ครับ รู้สึกเต็มกว่า
เยี่ยม
ไม่ต้องจับโชคนะพี่เค จับเต็มนิดนึง
จับ ปกติครับเพราะว่าวัดตามตัวเนี่ย
โอเคครับ
เยี่ยม feel ต่างจาก Project X ไหมครับ
โคตรทื่อเลยนะ
อันนั้นทื่อเนาะ
ครับ อันนั้น
อันนี้ค่า
เร่ง
frequency แข็งกว่านะแต่ว่า feel นุ่มกว่า
ครับ อันนั้นมัน
สบาย
เหมือนเราหาจังหวะเร่งไม่เจอครับ
ทื่อๆแห้งๆหน่อย
ครับ ใช่ ความรู้สึก นุ่มเลย ชอบมาก จบครับ โอเคเลย ทำอะไรไปบ้างครับเรา
ก็อย่างแรกนะครับ เราก็เปลี่ยนก้านเนาะถอดใส่ก้านใหม่เป็น Dynamic Go Tuishu X 100 120 กรัม ในชุดเหล็กมีการดัด lie angle เพิ่มเพื่อ จูนให้เข้ากับวง แล้วก็เวทเราก็ได้เปลี่ยนก้านเดิมมันเป็น Dynamic Go Tuishu Spinner
อันนี้คือวัดตัวตัด
ใช่
ให้เข้ากับผมเลยใช่ไหม
ทั้งหมดจะเป็นวัดตัวตัดให้หมดเลย
โอเคครับแจ๋ว
วัดตัวตัดเช็ค lie angle ทุกอย่างทั้งหมด เซต น้ำหนักดู balance แล้วก็วัดองศาเช็คองศาไล่กัน แล้วก็เช็คผ่านเครื่อง TrackMan 4กันด้วย
โอเคครับฝากร้านหน่อยครับฝากร้านหน่อย โปรสงกรานต์
มีโปรสงกรานต์ครับ โปรถุงกอล์ฟ TaylorMade เนาะตอนนี้ลด 45% ครับ เรามาดูที่ร้านได้ถุงแท้แน่นอนครับ
โอเคครับผม
เราเป็นตัวแทน TaylorMade Ping Callaway Sun Mountain
โอเคก้าน มีก้านคือแล้ว
มีก้าน clearance ทางนี้เนาะ
อ๋อ
ก้าน
มีแบรนด์อะไรบ้างครับมีแบรนด์อะไรบ้าง
clearance ของทางอุดมจะเป็น Diamana นะครับ แล้วเป็น Aldila จะมี 2 แบรนด์หลักๆที่ตอนนี้ที่เคลียร์มีทั้งฟูบุกิก็มี ถือว่า
โอเค
สำหรับคนแรงตึงก้านตัวนี้พวกนี้
ใครแรงถึงก็มาดูได้นะครับ
มาดูได้ครับ
สอบถามมาได้สอบถามร้านได้นะเดี๋ยวทิ้งเพจไว้ให้ตึ้งตึ้งนะโอเคครับ
ขอบคุณครับ